แม่ดากกอก
ไปไหนมา
ไปบ้านไปอยู่บ้านมา
นะคะ
จังหวัด
จังหวัดเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เขตจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่านะคะ พี่แหวงรู้สึก popular มากใช่
หน้าตาผ่องใส
ค่ะ
ผ่องใส
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เหล่ครับ เดี๋ยวก็เหล่ครับไปอยู่มา
ก็ไม่เห็นหลายวันคิดว่าหายไปไหน
แม่นคือ
ยังถามหาอยู่
ลุงแหวงหนีบหนีบหนีบที่เสื้อนะครับ
โอ้ นี่พี่เสื้อนะ
พี่เป้มีประเด็นอะไรจะถามพี่แหวงนะคะถามตรงๆเลย
เดี๋ยวเสียงมันจะขาด
เอ้ยใช่ปะใช่ปะคนอื่นอย่าเบื่อ
ปิดครับผมหันหันข้างบนขึ้นครับ
เดี๋ยวนะคะ
ข้างบนขึ้น
เดี๋ยวเรารอคำถามจากพี่เป้
เดี๋ยวนี้นะคะ วันนี้เรามีประเด็นเด็ดๆร้อนๆนะคะประเด็นนี้คนอื่นไม่กล้าถามนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เป้
ค่ะ
เสียง
จัด
ส่ง
จะได้ยินหรือ
เลยค่ะ
ตรงนะคะ
เปล่า เสียงจะได้ยินไหม
อ่า เสียงได้ยินแน่นะคะนะคะ
ค่ะ
เออถามถามถาม
พี่แหวงค่ะขอให้เบ้าดังๆเลยเด้อ
บอกดัง
พี่แหวงมีอยู่คลิปคลิปหนึ่ง
สวัสดีครับพี่แหวงๆอ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อ
ที่พี่แหวงตอนนี้มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่กำลังดังมากนะคะ
อ่า
มีคลิปคลิปหนึ่งที่กำลังดังมาก
ภาพต้นไม้ครับต้นไม้พี่อ้อ
ใช่ไหมพี่แหวงรู้ใช่ไหมว่าคลิปนั้นคือคลิปอะไรน่ะ
อ้อต้นไม้ ดังเลย
เออดังสิตอนนี้
โอ้
คลิปนั้นน่ะ คือเป็นที่สนใจของทุกๆคนนะคะ
สนใจอ๋อของทุกๆคนนะครับนะ
อ่าค่ะ
อ๋อ
เป็นยังไงคะพี่แหวง
เป็นยังไง
ค่ะ กับคลิป
อ่า ผมไม่ได้เป็นยังไง
รู้สึก
ผมสบายดี
ไม่ไม่รู้สึกกับว่าเฮ้ยทำไมคลิปนี้คนสนใจมากเป็นพิเศษ
อ๋อก็ต้องต้องไปถามคนที่เขา
พี่เป้เกริ่นก่อนได้ไหมอ่ะ
เกินอ๋อ
สนใจเนาะ
เราจะเกริ่นก่อนว่าคลิปไหนใช่ไหม
อืม
คลิปที่แบบว่า เดี๋ยวนะจะเป็นคลิปเดียวกันหรือเปล่า
ไม่รู้
ที่ว่าแกเห็นเครื่องดักฟังใช่ไหม
ผมว่าผมจะมากินขนมจีนนะ
อ๋อ
อ่า นี่นะคะ
ไม่ได้เตรียมตัวมาให้สัมภาษณ์นะนะ
นี่ละใช่
ว่าจะมากินขนมจีนเอาอย่างเลยกล้องเลยวันนี้
เหงื่อแตกเลยนะคนถาม
พี่จันชัยเอามาสูงเลยพี่จันชัยฮัลโหล
นะคะพี่
อ๋อ
กับคลิปที่ว่าตอนเนี้ย
ใครมาบินโดรนตรงนี้วะ
ที่พี่แหวงว่าเห็น เห็นมีคน
โอ้ยใครก็เห็น
เออ
ไม่เห็นยังไงก็อยู่ตรงนี้ใครก็เห็น
ใช่ไหม
ก็เห็นหมดแหละ เห็นตั้งหลายคน เออ
อ๋อ
เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวคนคนใครก็นั่งอยู่ที่เต็มหมดแหละครับ
แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแค่นั้นเอง
ครับก็รู้ใครจะรู้ว่าเป็นอะไรเนาะใครจะรู้ว่าใครทำอะไรใช่ไหม
อืม เราก็แค่เดินผ่านไปผ่านมา
อ่าก็ผ่านไปผ่านมาก็เย็นดูก็มองดูแค่นั้นแหละ
เออ นานหรือยังเนี่ยพี่แหวง
ก็ช่วงมาแรกๆเลยอะมาแรก
ช่วงมาแรกๆเหรอ แรกๆนี่คือตอนไหน
แรกๆนี่คือช่วงไหน
ๆอ่ามา
ประมาณเกินๆว่าประมาณกี่
ช่วงแรกพี่เป้นั่งอยู่นี่กระท่อม
การสัมภาษณ์พี่แหวงนะครับ
อ๋อ
อยู่นี่
เหตุการณ์ที่ผ่านๆมา
แล้วก็ หวานใจชมแม่น่าจะนั่งอยู่ข้างๆผมนี่แหละอ่าข้างผมอยู่ที่ประตูอยู่ประตูครับ
อ๋อ คือช่วงนั้น
ก็ไม่ได้ว่าเดินเพ่นพ่านนะผมไปนั่งครับ
นะคะ เออ ตอนนั้นลุงแหวงก็ยังไม่ได้ทำ YouTube เนาะ
ไม่ได้ทำไม่ทำ
ค่ะ นี่แหละค่ะ
ยังเป็นในยังเป็นเดี่ยวๆยังไม่มีอะไรไม่ทำอะไร
ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่สมัยนั้น
ยังเป็นคนปริศนาอยู่
พี่แหวงก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ว่า ใครอ่ะ ใครอ่ะอะไรเออ คนนี้คือใครอะไรประมาณเนี้ย
ใครชวนให้มาเนี่ยว่าจะไม่มาใครชวนอ้าวลุงกิ๊บเป้สวัสดีครับ
นี่นะคะ
โอ้ยังไงว่าไงโอ้ย
เราก็จะ เอากันแบบ
เออเอออ้าว
สั้นๆ แค่นี้แหละเนาะ
สั้นๆเนาะ
อืม
จบ
ไอ้ผมยังไม่รู้
แล้วยังไง
ลงแล้วบอก
เรื่องเลยพี่เป้เรื่องอะไร
ก็ค่อย
เรา
เนี่ย
อืมอ่านะคะถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็เข้าไปดูในคลิปพี่แหวง
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อ่ะ มีนะคะนี่ก็คือให้เครดิตพี่แหวงไปนะคะ
เออใช่ช่องบาทช่องบาทช่อง
อ๋อต้องเข้าไปดูคลิปพี่แหวงเหรอ
ค่ะ
แต่สงสัยอยากฟังก็อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูช่องลุงแหวงออนทัวร์นะครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ เออ นี่แหละเนาะ
มันครั้งแรกนะที่ผมฝากช่องไงทั้งหมดเนี่ยเยอะๆเนี่ยนะ
ใครจะเลี้ยงน้ำครับ
เออ
ผมไม่เคยอย่างนี้เลย
เออ ใช่ ลุงแหวงเคยมีไหมที่แบบลุมถามขนาดเนี้ย
ผมไม่เคยฝาก มามาแล้วก็ไม่เคยฝากอย่างนี้นะ
ไม่ไม่ที่แบบลุมถามลุงแหวงเยอะขนาดเนี้ย
เออเออครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
มีครับผมมีครับร้านน้ำมี
ครั้งแรกใช่ไหม โอ้โห
ตกใจครับเกี่ยววิ่งเลยครับเมื่อกี้เนี่ย
ไม่บอก
อ่าตั้งหลักทันตั้งหลักทัน
ร้านน้องแม่มาต่อยก็
อ้าวไอ้วอ
อ่ะ
มีนะครับ
ต่อยอีกแล้วต่อยอีกแล้ว
อ่ะอ่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านแม่น้องมาต่อยก็มีน้ำเหมือนกันนะครับ
เออเดี๋ยวนี้ก็ยังสงสัยเหมือนเดิม
ขอบคุณพี่เป้นะครับอ่าขอบคุณพี่เป้ที่ออก
พี่พี่ยังสงสัยเหมือนเดิม
อ่าโอเคอย่าลืมฝากแชร์ด้วย
ไปแล้วนะฮะเราจะเข้าแทน
ไม่ไม่ไม่
ตกลงคือยังไงพี่เบงเนี่ย เออ ขนาดน้องเมเดย์ยังไม่รู้เลย เล่าเหอะ
ย้ำย้ำย้ำ
เอาเมื่อกี้ แล้วมันคือยังไงเอ่ย
ลุงแหวง
ย้ำย้ำศูนย์ศูนย์แล้วก็อะไร
เอ้า เขาเลิกสัมภาษณ์กันแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไร
เลิกแล้วครับผมเลิกแล้วครับลุงแหวงจะไปกินขนมจีนครับ
ไม่มีอะไรหรอก
ลุงแหวงหิวแล้วเหรอ
แล้วก็พูดตามที่เราเห็นก็แค่นั้นแหละ
ลุง ลุงแหวงหิวแล้ว
อ๋อ นานแล้วใช่เรื่องนี้นานแล้วใช่ไหม
เราเห็นอะไรก็พูดไปตามนั้น
เรื่องนี้นานแล้วใช่ไหม
โอ้ก็นานมาทนผมมาใหม่ๆนะ
อ๋อ มาใหม่ๆ
ผมมาก่อนมาก่อนฉันใช้แล้วนะ
ผมมายัง อ๋อ แสดงว่าก็มา
ฉันใช้เนี่ยมาตอนทำหลังคา
ตอนขึ้นบ้านใหม่ ตอนขึ้นบ้านใหม่
ตอนจะขึ้นบ้านใหม่
แต่อ๋อ นี่คือก่อนนั้นอีกใช่ไหม
ร้านน้ำมีอยู่ครับ
อ๋อ
ร้านน้ำมีอยู่ครับ
เรื่องอะไรเกิดนิดนึงได้ไหมอ่ะ
อ่าผมมาไอ
ครับผมร้านแม่น้องมาต่อยก็มีนะ
คือผมไม่รู้เรื่องจริง
มาเที่ยว
ครับ
ๆ แล้ว
มาชมมาดู
ครับ
ก็เลยบอกว่าเราก็ต้องได้คุยได้เห็นใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วเห็นนั่นแล้วก็เห็นนี่
อ๋อ
เห็นนี่แล้วก็เห็นนั่น
อ๋อ
อ่า
ตกลง
ตกลง
ก็เห็นแค่เขามามาแต่งรถลุงพลน่ะนะเขามาแต่งรถ
ไม่ไม่งง
ลุง
คือ
เออมาติดตั้งกล้องเฉย
ไม่เขาบอกว่าเป็นสืบสืบอะไรสารวัตรสืบอ่ะ
ลุงแหวงพูดคุยเรื่องที่
ๆสืบ
จริงไหม
เห็นเครื่องดักฟัง
สืบ
จริงไหมจริง
ผม ผมก็สืบตามที่ผมเห็นนี่แหละ ผมเห็นอะไรผมก็สืบมานั้นแหละ
อืม
ผมพูดอะไร
เออ
ถึง
ผมก็พูดในสิ่งที่เห็นนั่นแหละ
คนส่งมาให้พี่ดูพี่ก็เลย
นี่คือเรื่องจริง
ดู
แล้วที่แกพูดหมายถึงอะไรเขาวิเคราะห์เรื่องอะไรเงี้ยเหรอ
ว่าเออ มันเห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ทรงผมก็เหมือนเลยนี่นี่ สืบแน่นอนนี่
ประมาณว่าลุงแหวงเคยพูดว่าเขาเคยเห็น
นี่ไปประกบเลยนี่สายสืบ
เออ แต่ว่า
อะไรครับ
ว่าไม่แต่
ทรงผม
ผมฝากเนื้อ
ไม่รู้
ก็ใช่
ฝากตัวเลยนะครับผมไม่ใช่สายสืบครับ
ว่าคืออะไรแค่นั้นเองเออ
แน่
อันนี้สายเขียวนี่นี่
ใช่สายเขียวสายบุญครับ
ลงคลิปเร็ว
นี่สายสืบการแต่งตัว
ผมไม่ยุ่งการเมืองนะครับ
ๆจ้ะ
แต่พักไหนใจผมเข้าผมเข้านะครับ
เท้าแก่ต้นไม้ก็มีช่องด้วยเท้าแก่ต้นไม้ช่องอะไรครับเนี่ย
ช่อง
พี่เป้ ได้ได้เข้าได้เคยเข้าไปดูในคลิปแกไหม
อ้อวันชาแนลครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เคยเข้าไปดูอยู่ครับ
คลิปนี้นะ คลิปที่พี่ถามเนี่ยนะ
ฝากเชียร์ทุกช่องนะครับ
ใช่
คลิปที่เป็นประเด็นอยู่นะตอนนี้นะ
อ้าวว่าแล้ว
เออ นั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละ
ก่อนมาต้นไม้มาให้
แม่ดาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตกลงผมมาถ่ายคลิป
ต้นหญ้ามาให้
โอ้ย
อะไรผมไม่รู้เรื่องอะเนี่ย
บลูเจ้าก็แห้งแล้วซาด้วยแหละป้าดาเอ่ย
ก็นั่นแหละ
อืม
เออสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ผมว่าจะมากินขนมจีน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ดากกอกนะคะสวัสดีค่ะ
คือจะให้ตั้งชื่อว่ามากินขนมจีน